ทุ่งกุลาร้องไห้ ตำนานพื้นบ้านอีสาน ที่หลายคนยังไม่เคยฟัง ตำนานทุ่งกุลาร้องไห้ เป็นหนึ่งในตำนานพื้นบ้านของไทยที่ควรรู้จัก โดยทุ่งกุลาร้องไห้นี้ มีขนาดที่กว้างใหญ่ไพศาลมาก อยู่ในพื้นที่ถึง 5 จังหวัดด้วยกัน คือจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดยโสธร ในอดีต ทุ่งกุลาร้องไห้ เคยเป็นท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลมาก่อน ผนวกกับการปลูกข้าวหอมมะลิบนผืนแผ่นดินแห่งนี้ ต้องเผชิญกับสภาพอากาศห้ามหาโหด คือดินทราย รสเค็ม น้ำท่วมหนัก สภาพแห้งแล้ง อากาศหนาวเย็น และหมอกลงจัด ซึ่งบ่มเพาะข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ให้มีเอกลักษณ์ด้านรสชาติ และกลิ่นอันแตกต่างจากข้าวหอมมะลิในพื้นที่อื่นๆ เมื่อหลายร้อยปีมาแล้ว ได้มีการไปมาค้าขายติดต่อกับพ่อค้าต่างบ้านต่างเมือง ทั้งที่ใกล้เคียงและห่างไกลกัน มีพ่อค้าหาบสินค้าเที่ยวขายไปตามหมู่บ้าน แถบทุ่งกว้างนี้เป็นประจำ โดยเฉพาะในฤดูแล้ง บรรดาพ่อค้าแม่ขายที่เข้ามาขายของในเขตทุ่งกุลาร้องไห้นี้ ได้มีพ่อค้าพม่าเผ่าหนึ่ง มีชื่อว่าเผ่ากุลา ได้นำสินค้ามาเร่ขาย และมากันเป็นหมู่ หมู่ละ 20-30 คน สินค้าที่นำมาขายได้แก่ สีย้อมผ้า เข็ม เสื้อผ้า ยาสมุนไพร เครื่องถม ซึ่งสานด้วยไม้ไผ่ ทารักลงสี ลวดลายสวยงาม เป็นกล่องคล้ายกระติบข้าวเหนียว ชาวบ้านนิยมซื้อไว้ใส่บุหรี่และหมากพลู เวลาเดินทางไปไหนมาไหน พวกพ่อค้าจะนำสินค้าใส่ทึงใบใหญ่ ที่เรียกว่าทึงกระเทียว จะหาเร่ร่อนรอนแรมไปเรื่อยๆ เป็นแรมเดือนแรมปี ขายหมดที่ใดจะซื้อสินค้าหาบขายไปเรื่อยๆ ครั้งหนึ่ง ได้มีพวกกุลาพวกหนึ่ง เที่ยวเร่ขายสินค้าจากอุบลราชธานี ศรีสะเกษเร่มาจนถึงสุรินทร์พอดี พอมาถึงอำเภอท่าตูม พวกกุลาได้ซื้อครั่งเป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะนำไปขายต่อ พอหาบครั่งข้ามแม่น้ำมูล พอหาบมาได้สักระยะหนึ่ง ก็ถึงท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ หมายใจว่าจะเดินตัดทุ่งไปสู่เมืองป่าหลาน หรืออำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ขอนแก่น อุดรธานี ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆ แต่ทว่าพ่อค้าพวกนี้ยังไม่เคยเดินผ่านทุ่งแห่งนี้มาก่อน ทำให้ไม่ทราบระยะทางที่แท้จริง เพราะมองเห็นเมืองป่าหลานอยู่หลัดๆ หาทราบไม่ว่า ใกล้ตาแต่ไกลตีน สำนวนภาษาอีสาน แปลว่ามองเห็นเป็นใกล้ แต่ต้องเดินไกล ขณะเดินข้ามทุ่ง รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาก และในช่วงนั้นเป็นช่วงฤดูแล้งด้วย น้ำจะดื่มก็ไม่มี ต้นไม้จะอาศัยร่มเงาแม้แต่เพียงต้นเดียวก็ไม่มี ทั้งแดดก็ร้อนจัด ต่างก็พากันอิดโรยไปตามๆกัน ครั่งที่หาบมาจะทิ้งก็เสียดาย จึงพากันโอดครวญ และคิดว่าคงจะเอาชีวิตมาตายในท้องทุ่งแห่งนี้เป็นแน่แท้ จึงพากันร้องไห้ไปตามๆกัน พวกกุลาต่างพากันร้องไห้ แล้วก็ได้พากันนั่งพักผ่อน พอหายเหนื่อยจึงเดินทางต่อไป แต่ครั่งที่หาบมามันหนักมาก พวกกุลาจึงพากันเทครั่งน้อยทิ้งหมด ครั่งน้อยคือครั่งที่แยกตัวออกจากครั่ง แล้วมีราคาไม่ค่อยดี ซึ่งจุดที่ทิ้งครั่งน้อยนี้ ต่อมากลายเป็นหมู่บ้านที่ชื่อบ้านดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อพวกกุลาเดินต่อไปอีก รู้สึกอิดโรยมาก ครั้นไปถึงกลางทุ่ง จึงตัดสินใจเทครั่งใหญ่ทิ้งหมด ครั่งใหญ่ คือครั่งที่ยังไม่แยกตัวออกจากครั่ง ออกจากครั่งเพราะเวลาย้อมไหม จะมีสีแดงสดและได้ราคาดี คงเหลือไว้แต่อาหารเท่านั้น บริเวณที่พวกกุลาเทครั่งใหญ่ทั้งหมดนี้ ต่อมาได้กลายเป็นหมู่บ้าน ชื่อบ้านดงครั่งใหญ่ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อพวกกุลาเดินทางมาพ้นทุ่งแล้ว เข้าสู่หมู่บ้าน มีคนมามุงดูเพื่อจะซื้อสินค้าจำนวนมากมาย แต่พวกกุลาไม่มีสินค้าที่จะขายให้ พวกกุลาพากันเสียใจ และเสียดายสินค้าที่ตนเองได้เททิ้งกลางทุ่ง พวกกุลาจึงพากันร้องไห้อีกเป็นครั้งที่สอง ทำให้เกิดเป็นชื่อเรียกท้องทุ่งอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ว่า ทุ่งกุลาร้องไห้ มาตราบเท่าทุกวันนี้ ในปัจจุบัน กุลาเลิกร้องไห้ที่ทุ่งนี้แล้ว และเรียกดินแดนแถบนี้ว่า ทุ่งกุลาสดใส ทางนี้เพราะรัฐบาลไทยร่วมมือกับรัฐบาลออสเตรเลีย ส่งเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในการพลิกผืนแผ่นดินที่ไร้ประโยชน์ ให้สามารถทำประโยชน์ได้ด้วยการทำถนน สร้างอ่างเก็บน้ำที่มีอย่างเหลือเฟือในฤดูฝน ขุดคลองซอยอย่างถี่ยิบ แล้วผันน้ำเข้สู่คลองซอย พื้นแผ่นดินที่แห้งแล้งสีน้ำตาล ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม เต็มไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ทุ่งกุลาร้องไห้ จึงถูกเรียกชื่อใหม่ เป็นทุ่งกุลาสดใส ตราบเท่าทุกวันนี้